สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวในเช่นเคยนะครับตอนนี้เป็นอัดเป็นรอบที่3ละเพราะว่าแสงมันไม่พอเนาะแล้วก็แสงมันไม่ได้ปลิวก็เลยต้องมาอัดใหม่ซึ่งตอนนี้ก็คือแสงได้ละเป็นไงบ้างโอเคเปล่า คือตอนแรกอะปลิวอัดไป2รอบละรอบแรกก็คือแสงมันไม่พอก็เลย ทำให้ วิดีโอปลิวอะมันไม่ค่อยโฟกัสหน้าปลิวสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะมาถ่ายกันซึ่งวันนี้ปลิวมีถ่าย2คลิปเลยเพิ่งวันนี้เป็นวันหยุดปลิวเลยปลิวก็เลยจะมาทำเป็น2วิดีโอกัน2คลิปก็คลิปแรกจะเป็น reaction ที่ปลิวได้ทำเพลงไปก็คือคนข้างหลังที่ปลิวได้ cover ของเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นลงไปก็เพลงนี้ปลิวตั้งใจทำมาก เพราะว่าหนึ่งคือปลิวอยาก คิดถึงพ่อแม่ญาติพี่น้อง ทุกคนเลยเพราะว่ากว่าเขาจะส่งปลิวมาถึงทุกวันนี้มันคือยากลำบากขนาดไหนปลิวก็อยากขอบคุณเอาเพลงมาแทนคำขอบคุณเพราะว่าเพลงนี้มันซึ้งมากแล้วก็แบบ แทนคำขอบคุณได้ดีมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับปลิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปลิวนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมคลิป reaction เป็นเพลงคนข้างหลังที่ปลิวได้ cover ไปดีกว่าว่าจะมี ความสนุกและความซึ้งขนาดไหนนะครับไปติดตามชมคลิปกันเลย มาไม่งั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่า
พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ ถึงแม้จนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำ พ่อแม่ส่งให้ลูกเรียนเพียรอุตสาห์พ่อแม่ฝันฝ่าอุปสรรคแสนหนักเหลือ พ่อแม่ตั้งหน้าหาทุนมาจุนเจือ พ่อแม่ทำเพื่อลูกจะเดินเดินก้าวไกล อีกหลายคนที่ปลิวอยากขอบคุณผ่านเพลงนี้นะครับ ก็คือญาติพี่น้อง
กลอนเหล่านี้ที่ปลิวได้นำมาใส่ในวิดีโออ่ะก็คือ
ยายๆลุงๆป้าๆ นานาพี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอย
เป็นเพลงเป็นกลอนที่มาจาก
สอนและช่วยเหลือปลิวมาตลอด คอยช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา
ปลิวค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็
เรื่องการเงินเรื่องหน้าที่การงาน
ส่วนอันท้ายก็คือปลิวคิดเองทั้งหมด
คอยสนับสนุนอยู่เสมอ ขอบคุณนะครับที่ส่งฝันปลิวจนมาถึงปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารัก น้ำตาของความภูมิใจ มันรินไหล ออกมาเต็มสองตา อุปสรรคปัญหาทำให้เข้มแข็ง เคยท้อหมดกำลังใจ ข้าแค้นไม่มีเรี่ยวแรงแต่ต้องสู้ไป เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง คอยเป็นกำลังใจ คอยห่วงใย ไม่เคยทอดทิ้งกัน เหนื่อยสักเท่าใดแค่ไหนต้องทำให้ถึงฝัน สู้ไม่เคยคิดถอยหวังเพียงต้องมีสักวันจึงทำให้ฉัน ได้มาถึงวันนี้ ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพังฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ จะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนอย่าไปท้อ ขอให้เดินต่อไป ตามความฝัน จะคอยเป็นกำลังใจ สัญญาเราจะไม่ทิ้งกันเพื่อความฝัน สู้มันจนถึงวันสุดท้าย ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ จะทำให้คนที่เรารัก ภาคภูมิใจ
ก็คือเพลงนี้ปลิวตั้งใจทำมาก แล้วก็เป็นเพลงที่ นึกถึงพ่อแม่เป็นอันดับแรกเลย แล้วก็มียายปลิว ก็ปลิวเอารูปยายขึ้นไปไว้ เพราะว่าปลิวนึกถึง จะร้องไห้ แล้วก็ปลิวจะมีทิ้งท้ายด้วยตัวหนังสือว่า ปลิวขอฝากด้วยสำหรับแรงบันดาลใจและกำลังใจครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครหรือคำแทนใด มาทดแทนได้
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำ
แล้วก็อันเนี้ยเป็นปัจจุบันที่ปลิวกับพี่ปลิวประสบความสำเร็จ
ฟังฝันคงไม่ถึงสัก
ก็ตอนเนี้ยพี่ปลิวก็จบปริญญาตรีแล้ว ปลิวก็จบปริญญาตรีแล้ว
ขอบคุณกำลังใจที่ม
ส่วนพี่ปลิวก็ตอนเนี้ยปัจจุบันก็
ีขอบคุณนะ
เป็นโค้ชนักกีฬาเรือพายอุตรดิตถ์แล้วก็
ถ้าหากว่าฉัน
เป็น ครูอัตราจ้างที่โรงเรียนเก่า แล้วก็ปลิวตอนเนี้ยเป็น
จะทำให้ด
ผู้ช่วี
ฉันขอสัญญาเพื่อคน
เชฟหรือว่าเป็นผู้ช่วยกุ๊ก
ที่เรารักภาคภูมิใจ
ระดับ 3 อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยา ก็จะมีประมาณนี้แหละ ที่ปลิวมาทำเพลงเนี้ยเพราะว่า 1 คือเนื้อเพลงอ่ะมันเหมาะสำหรับปลิวที่สุดแล้ว เพราะว่าครอบครัวปลิวอะเจออะไรมามาก เจออะไรมาเยอะ ก็ น้อยกว่าของเจนนี่ลิลลี่ แต่ว่าก็พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ทุกอย่างอะคือกว่าจะผ่านอุปสรรคมาได้ มันก็ลำบากในครอบครัวปลิวเหมือนกัน ปลิวกับ ปลิวแม่ปลิวพ่อปลิว ผ่านมาทุกอุปสรรค ไม่ว่าเรื่องจะเป็นการเงิน หน้าที่การงาน การเรียน ทุกเจอมาทุกปัญหา แต่ว่าแม่ปลิวกับพ่อปลิวก็คือแบบ ส่งจนถึงปัจจุบันนี้ได้ คือแบบเขาพยายามหาเงินให้ลูกได้เรียนได้สูงที่สุด แม่ปลิวบอกเสมอว่า ตั้งใจเรียน แม่ไม่อยากให้เป็นเหมือนแม่กับพ่อ ที่เขาไม่อยากให้เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้ปิวกับพี่ปิวลำบาก หมายถึงเอางี้คือบ้านปิวมีอาชีพแม่ปิวกับพ่อปิวมีอาชีพทำนาหรือเป็นเกษตรกรส่วนยายปิวก็เป็นขายของตามตลาดนัด ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนักก็มีพออยู่พอกิน แต่ว่าแม่ปิวบอกปิวเสมอตอนที่แบบ ใครมีปัญหากับใครหรือใครแบบ ติดยาเสพติดหรือว่าใครเกเรอะไรเงี้ยแม่ปิวบอกเสมอว่าอย่าไปทำตามเขา ให้นึกถึงอนาคตของเรานึกเราแม่ปิวบอกว่าไม่อยากให้เป็นเหมือนแม่กับพ่อ ให้นึกถึงตรงนี้เอาไว้จะได้สบายในภาคหน้าอันเนี้ยคือคำที่แม่ปิวพูดกับปิวมาตลอด ซึ่งปิวก็นึกถึงคำแม่พูดตลอดเพราะว่าปิวไม่อยากให้แม่ปิวพ่อปิวยายปิวที่เขาส่งปิวมาถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ยเสียใจ ปิวก็เลยทำตามความฝันมาก็คือเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีจากสาขาอาหารและโภชนาการ4 ปีก็คือเรียนมาแล้วก็จบมาแล้วก็มาฝึกงานที่พัทยา แล้วก็ตอนนี้ปิวก็ได้มาเป็นผู้ช่วยเชฟหรือผู้ช่วยกุ๊กระดับ3อยู่ที่ในพัทยาแห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ปิวก็ประสบความสำเร็จ ส่วนพี่ปิวเนี่ยก็ ตอนนี้จบปริญญาตรีมาหลายปีแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะรับปริญญาในเดือนธันวานี้ก็เดี๋ยวธันวาเนี่ยปิวจะขอลาเชฟกลับ ไปรับปริญญาพี่ซึ่งตอนนี้พี่ปิวก็เป็นโค้ชนักกีฬาเรือพายของโรงเรียนตอนนิสินอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนเก่าก็คือโรงเรียนตอนนิสินนั่นแหละก็บ้านพี่ปิวก็เลยได้ทำงานอยู่ที่บ้าน ส่วนปิวก็ ตอนแรกอะปิวตัดสินใจที่จะไม่มาทำงานเลยนะก็คือแบบตอนแรกอยากเอาว่าจะทำขนมขายอยู่ที่บ้านแต่ ปิวก็นึกถึงว่าที่แม่สอนว่าอยากให้ลูกสบายอยากให้ปิวสบายอยากให้พี่สบายปิวก็เลยมากับเพื่อนดีกว่าก็เลยมาที่พัทยาก็เลยลองมาหางานทำที่นี่เอาก็เลยได้ที่โรงแรมเก่าที่เคยมาฝึก ก็เลยทำต่อเนื่องมาตอนเนี้ย น่าจะเป็นเดือนที่5แล้วมั้งที่ปิวได้มาฝึก 5-6 เดือนละ ก็เดี๋ยวปิวจะกลับอุตรดิตถ์เดือนธันวานี้ก็จะไปรับปริญญาพี่กลับประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวต้องขอคุยกับเชฟอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวปิวขอ คุยกับวิดีโอนี้แล้วกันก็เดี๋ยวธันวาเนี่ยที่ปิวจะกลับไปอ่ะ ปิวจะไปถ่ายคลิปร้านอาหารหรือร้านก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ ที่บ้านปิวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เป็นที่โด่งดังมากประมาณ 2-3 ล้านด้วยกันก็เดี๋ยวปิวจะกลับไปถ่ายคลิป vlog ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ได้มาเล่าประสบการณ์แล้วก็ได้มาฟัง reaction เป็นเพลงคนข้างหลังนะครับที่ปิวได้ cover ไปนะครับก็เป็นไงบ้างครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย